ตอนนี้อยู่ตรงไหน วอลเลย์บอลชายไทย ขยับพุ่งหลัง FIVB ประกาศอันดับโลกใหม่ ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่จบภารกิจการแข่งขันในศึก AVC Nation Cup 2025 ที่กรุงมานามาประเทศบาเรนระหว่างวันที่ 17-24 มิถุนายน 2568 โดยทัพนักตบลูกยางชายไทย เก็บชัยได้ 2 นัดจากการลงแข่งขันทั้งหมด 4 เกมจบอันดับ 9 ของทัวร์นาเมนต์จากทั้งหมด 11 ทีมเก็บแต้มเพิ่มได้ 6.43 คะแนน ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ประกาศอันดับโลกใหม่ปรากฏว่าทัพนักตบลูกยางชายไทย ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 60 ด้วยการมี 52.84 คะแนนถือเป็นชาติที่อันดับโลกขยับขึ้นมากที่สุดเป็นอันดับ 3 จากเดิมที่รั้งอันดับ 64 โลก ขณะที่ในระดับทวีปรั้งอันดับ 13 ของเอเชีย ซึ่งเบอร์ 1 ยังคงเป็นญี่ปุ่นที่มี 333.17 คะแนนอันดับ 2 อิหร่าน 209.13 คะแนนและอันดับ 3 กาตาร์ที่มี 154.59 คะแนนสำหรับทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงแข่งขันศึกลูกยาง CV ลีก 2025 สนามแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคม นี้